คิวคิวลูกค้าส่ง 14 Pro Max มาตกถนน อยากได้ข้อมูลอะสภาพเละเลย พอทำได้ปะ
โอ้โห ขอดูดิ สภาพนี้ช่างกิโลขายไม่น่าจะได้ว่ะ แต่อยากได้ข้อมูลใช่ไหม ได้จัดให้ อะไรต่างเนี่ย ใช้ไม่ได้แล้วแน่นอน ส่วนตัวนี้ บอร์ดตัวนี้ลูกค้าอยากได้ข้อมูล เรามา test กับตัว body ใหม่เลย ว่ามันข้อมูลได้ไหม ประกบดูเลย ประกบเสร็จแล้วเครื่องติดอยู่ปกติ แต่เจอการ restart แบบนี้ต้องซ่อมบอร์ดเลย
พี่พี่เจ้าคิวเดอะสตรีทส่งบอร์ดมาให้ซ่อมอะบอร์ดตกกระแทกมามีอาการ restart ลูกค้าอยากได้ข้อมูลอะ
เฮ้ยได้เลยแล้ว body อะ
เละเป็นปุ๋ยไปแล้วพี่
อะไรนะโหเนี่ยมาดูสภาพดิ สภาพนี้แม่งยังเปิดติดอยู่เลยวะ ดูดิ บอร์ดแม่งฉีกเลย เดี๋ยวมาย้ายบ้านล่างกันดีกว่ามา ก่อนอื่นเลยแยกชั้นบอร์ดก่อนเพื่อเปลี่ยนบ้านล่าง ใช้บ้านบนเดิม ดู นี่เลยบ้านล่างหรือบอร์ดชั้นล่างของ iPhone เป็นชุดสัญญาณทั้งหมดเลย ที่ทำให้เครื่อง restart เพราะว่าเขาไม่เจอ IC บางตัวนั่นเอง ตอนเนี้ยเราจะย้ายบ้านก็คือนี่บ้านใหม่ เราจะย้าย CPU baseband จากชุดเก่าเนี่ยมาใส่ชุดใหม่ตรงนี้ที่สมบูรณ์แบบแล้วประกบบอร์ดไป test กันเลยปะนี่บ้านเก่าบอร์ดฉีกนี่ยก IC CPU baseband ออกไปแล้วกับ EPROM ไปใส่บ้านใหม่ นี่มาดูบ้านใหม่ เห็นไหม CPU baseband อยู่นี่แล้ว แล้วก็บอร์ดไม่ฉีกแล้ว ตอนเนี้ยเอาไปประกบเลยสองอันเนี้ยประกบแล้ว test ไป มาดูเลยข้อมูลอยู่ครบครับ นี่ เห็นไหมได้ข้อมูลไปเต็มๆส่งกลับสาขาเลยปะ
ซ่อมบอร์ดเสร็จแล้วข้อมูลอยู่ครบ เดี๋ยว backup ข้อมูลให้ลูกค้าก่อน แบบนี้ก็เสร็จสิ้นแล้ว ชอบไหมชอบ กดแชร์กดติดตาม ไป